สวัสดีค่ะ พบกับ Mint อยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ฟอร์ดเพชรเกษม77 ค่ะ วันนี้มิ้นก็จะมาแนะนำในตัวของตัว Wildtrak นะคะโฉมใหม่นะคะ ปี 2021 นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อก็คือ 4x4 นั่นเองนะคะ ลูกค้านะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,265,000 บาทค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างเนาะอ่ะช่วงแรกเรามาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มก็คือตัวสกู๊ปหน้านะคะ เพิ่มความ ดุดันดูแบบ ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ให้ดูเท่ดูหล่อมากขึ้นนะคะ ให้กับตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ และที่ถัดมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้เราก็ติดแถมฟรีให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวตัวถัดมาค่ะ นี่เลยที่สำคัญตัวนี้นะคะ จะเป็นยางที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือตัวยาง BF นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะราคาสูงมากนะคะ แต่ลูกค้าเขา request มาอยากให้เอาตัวนี้ ตัวนี้เราก็แถมให้เหมือนกันนะคะ และจะเป็นแม็กลายนี้เลยค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ และถัดมาค่ะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งให้เพิ่มนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ ดูกับ ล้อรถแล้วเข้ากันค่ะ ดูเท่เลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ ดูที่ด้านข้างได้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ request มาค่ะ อยากได้สติกเกอร์แบบนี้แบบปีกนกนะคะ อันนี้เราก็ทำให้นะคะ เพราะว่าสติกเกอร์มีให้เลือกมากกว่า 20-30 ลายเลยทีเดียว จริงๆลูกค้าเลือกได้หมดแหละเนาะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ เดี๋ยวลองดูภายในนะคะ ภายในเราก็จะแถมพรมกระดุมให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวกล้องหน้า แต่ว่าตัวกล้องหน้าค่ะ ตอนนี้เราติดฟิล์มอยู่เนาะ เราก็เลยแบบ ให้ในกล่องกับลูกค้าเลยนะคะ จะเป็นของตัวฟอร์ดของแท้นะคะ แต่เดี๋ยวเราติดให้ลูกค้าตามหลังนะคะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะของตัว Wildtrak ราคาอยู่ที่ 1,265,000 บาทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหลังคาธรรมดาไม่ได้ใส่ roller ค่ะ จะ scuff plate จะสวยมากนะคะ เรืองแสงออกสีแบบ เขียวๆฟ้าๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวเนี่ยค่ะ บันไดข้างให้ด้วยนะคะ มากับตัวรถอยู่แล้วเนาะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะใส่ให้ลูกค้าด้วยก็คือเพิ่มความดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ก็คือตัวครอบไฟท้ายนั่นเองค่ะ และนี่ด้านหลังนะคะของตัว Wildtrak ตัว 4x4 นะคะ ตัวท็อปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีแม็ก liner มาให้เรียบร้อยนะคะ roll bar ก็คือจะเป็นของแท้มาจากโรงงานเลย วันนี้ Mint เตรียมส่งมอบรถอีกคันหนึ่งนะคะ ให้กับคุณพี่มาริกานะคะ ซึ่งเคสนี้จริงๆก็ไม่ได้ผ่านยากเลยนะคะ รู้สึกว่าวันเดียวผ่านน้องพี่มาริกาเนาะ
ใช่ ใช่ใช่วันเดียวค่ะวันเดียว
ใช่ แล้วอันนี้สอบถามนิดนึงคุณพี่มาริกานี่คือพบ Mint จากช่องทางไหนเอ่ย
พี่พบจาก Facebook
Facebook นะคะ แล้วก็คือมีการ
ค่ะ
add LINE แล้วก็ทักสอบถามมาได้เลย
ใช่ add ไลน์แล้วก็คุยกันใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ ก็คุณพี่มาริกาก็คือตัดสินใจง่ายมากค่ะ ก็คือไม่ค่อยยุ่งยากเพราะว่าดูข้อมูลมาเป็นปีแล้ว
ค่ะใช่พี่ดูข้อมูลมาแล้วมาบ้างแล้วค่ะ
แล้วก็ แล้วก็จริงๆอ่ะที่บ้านก็คือใช้รถหลายคัน แต่ว่าอันนี้เป็นรถคันแรกหรือเปล่าคะของแบรนด์
ใช่ค่ะ ถ้าสำหรับ4x4เป็นคันแรก
4x4คันแรก แล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์ฟอร์ดนี่ก็
ใช่ใช่ค่ะ คันแรกเหมือนกันคันแรกเหมือนกันค่ะ
คันแรกเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็คือยินดีคุณพี่มาริกาต้อนรับคุณพี่มาริกาเข้าสู่ครอบครัวฟอร์ดนะคะแล้วก็อันนี้ถามนิดหนึ่งความรู้สึกนะคะจากการที่มาออกรถกับที่นี่ที่ฟอร์ดเพชรเกษม77ของเราเป็นยังไงบ้างคะพี่มาริกา
ครอบครัว ค่ะ พี่ว่าเป็นโชว์รูมที่พร้อมนะพร้อมหนึ่งว่าเป็นโชว์รูมที่กว้างแล้วก็ดูลักษณะว่าเป็นรถเยอะอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องรอนานคือเราเป็นคนใจร้อนอ่ะ <laughs> ใช่เวลาเราออกรถใช่แล้วก็แบบเร็วๆเพราะเราต้องไปทำงานต่ออะไรประมาณเนี้ย
ใจร้อน อยากได้อะไรแล้ว แบบได้แน่นอน นะคะเพราะว่าอยาก
ค่ะแนะนำเลย
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ก็อันนี้ก็อาจจะฝากขอคุณพี่มาริกาแนะนำบอกต่อๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อันนี้มิ้นก็ต้องฝากขอขอบพระคุณคุณพี่มาริกาด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ที่ ให้ความไว้วางใจเรานะคะ มาออกรถที่ฟอร์ดเพชรเกษม77นะคะ วันนี้มิ้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับพี่มาริกาขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทางคุณพี่สมคิดนะคะวันนี้ก็มารับรถใหม่ป้ายแดงกับทางมิ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งคันที่พี่สมคิดเลือกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเจ้า Ford Everest นะคะ จะเป็นตัวท็อปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวมาถามความรู้สึกกับพี่สมคิดนะคะ ที่ออกรถกับทางมิ้นว่าเป็นยังไงบ้างได้ของแถมครบไหมอะไรยังไงนะคะเนาะ
ก็โอเคนะครับถูกใจครับถูกใจถูกใจตั้งแต่ที่คุณ Mint ส่งให้ดูแล้วนะครับอยู่
ใช่ไหมคะ
ได้อย่างที่ต้องการนะครับได้อย่างใจที่ต้องการครับโอเครถสวยคือปกติเราก็ใช้เป็นครอบครัวฟอร์ดอยู่แล้วใช้ฟอร์ดอยู่แล้วฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ รถสวย ฟอร์ด รู้สึกว่าคันนี้คันที่ห้า
คันที่ห้าครับคันที่ห้าครับ
ใช่คันนี้คันที่ห้าแล้วแล้วก็ออก
คันที่ห้าแล้วที่นี่ด้วยที่ศูนย์นี้ด้วยทั้งหมด
ใช่ <laughs> ออกจากที่เราด้วยนะคะฟอร์ดเพชรเกษม
ครับ อันนี้ไม่รวมที่แนะนำพรรคพวกมาซื้อนะครับน่าจะมีแนะนำพรรคพวกมาซื้อประมาณ3
อ๋อ
คันทีนี้
อืม
จะซื้อครับ
เป็นลูกค้าแบบ
ครับ
VIP ของเราเลยจริงๆนะคะพี่สมคิดก็คือแบบเป็นลูกค้าฟอร์ดเลยคันที่ห้าแล้วบอกแถมบอกเพื่อนๆให้มาซื้อกับเราที่นี่ด้วยนะคะ
นะฮะ ครับ อยู่โคราชก็ยังมาซื้อนี่ได้นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
ก็เอารถไปส่งที่โคราชเลย
ใช่อันนี้จากปากลูกค้าเองนะคะเราไม่ได้แบบเตรียมลูกค้าหรืออะไรไม่
นะครับ นะฮะนี่ครับ ครับครับ ครับครับ
นะคะ
ก็คือทุกคนคือใช้แล้วก็โอเคนะครับ
ก็ โอเคใช่มีปัญหาไหมคะพี่สมคิด
คือเราหนึ่งเราเน้น ไม่เคยเจอนะครับอย่างที่ อย่างพวกเฟียต้าที่พี่ใช้อยู่นะครับ
ค่ะ
พี่บอกว่ามีปัญหาเนี่ยพี่ก็ใช้มาจนหมดแล้วนะ
จนหมดแล้ว
ก็ไม่มีอะไรครับ
ก็ยังไม่เจอปัญหา
ไม่เจอปัญหาอะไร
ค่ะก็นี่แหละค่ะที่แบบพี่สมคิดอ่ะคือเป็นผู้ที่ออกรถกับทางเราแล้วก็เป็นคนที่ใช้รถจริงคือออกฟอร์ดมา5คันแล้วยังไม่พบปัญหาก็เลยทำให้พี่สมคิดเกิดความเชื่อมั่นก็เลยออกคันนี้เป็นคันที่5นะคะ
มีปัญหาเรื่องเดียว ไม่มีเงินเติมน้ำมัน <laughs> โอเคโอเคครับ
นะคะแซวเล่น
ก็คือถูกใจครับถูกใจถูกใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็จริงๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สมคิดมากเลยนะคะที่มาออกรถกับทางเราเดี๋ยวยังไงมิ้นจะขอพาแนะนำนะคะในเรื่องของอุปกรณ์ของแถมที่เรา offer ให้ลูกค้าเพิ่มนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมิ้นพาไปดูนะคะอันนี้มิ้นอาจจะขอเวลาสัก5นาทีนะคะพี่สมคิดพา
ครับ
ลูกค้าดูรอบตัวรถนะคะ <laughs> ค่ะก็นะคะหลักๆเลยนะคะที่เราแต่ง offer เพิ่มให้กับลูกค้าเนาะพี่สมคิดก็คือมีกระจังหน้านะคะที่เราเปลี่ยนใหม่ซึ่งตอนแรกอะมันจะเป็นแบบนะคะเป็นมาแบบเดิมๆนะคะ
เปลี่ยน กระจายพาสปอร์ต
ใช่แต่เนี้ยคือเราเปลี่ยนเป็นรูปม้ามัสแตงแล้วก็มีไฟให้กับลูกค้านะคะแล้วก็สิ่งที่พี่สมคิดอยากได้เพิ่มก็คือจะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะมันจะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะมาพร้อม ตัวซุ้มล้อของวิกเตอร์เองขนาด3นิ้วนะคะอันนี้ก็คือเราก็จัดให้ตามที่พี่สมคิดต้องการนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้าค่ะอันนี้เราก็แถมฟรีให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเชิญถัดมาค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว นี่นะคะตัวครอบกระจกมองข้างนะคะแล้วก็จะเป็นตัวครอบแก้มเราก็ติดแถมให้ลูกค้าอันนี้ก็คือฟรีให้นะคะแล้วก็จะมีตัวเนี้ยค่ะตัวเบ้ารองมือจับและตัวครอบมือจับเราแถมให้ลูกค้าเช่นกันนะคะแต่ที่พอยต์เด็ดมากกว่านั้นค่ะเราแรปหลังคาครึ่งคันให้กับคุณลูกค้าด้วย
สวยมาก ถูกใจมากครับถูกใจมากถูกใจมาก
นะคะเพราะว่าจริงๆเดิมๆมันจะเป็นสีขาวเนาะพี่สมคิด
ใช่ครับ
สีขาวหมดเลยแต่พอเราแรปทั้งคันเนี่ยมันทำให้รถดูแบบดุดันเท่มากยิ่งขึ้น
แล้วก็ สปอร์ต
ใช่ใช่ใช่นะคะเนาะฟิล์มเราก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาออกมาดูเข้ามาดูข้างในแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้สิ่งที่แบบ โทษนะคะเดี๋ยวเก็บให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะ อันนี้จริงๆอ่ะเราก็จะแถมพรมให้ลูกค้าจริงๆอันนี้จริงตอนแรกไม่ได้แถมแต่พี่สมคิดขอมาเราก็เลยแบบจัดให้ฟรีใช่ไหมคะพี่สมคิด
ครับใช่ครับใช่ใช่
<laughs> อันนี้คือเราให้ฟรีนะคะก็เดี๋ยวพาดูข้างในนะคะ
สวยมากสวยมาก
มาดูฝั่งนี้ <coughs> นะคะ คือถ้าแบบว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอะค่ะก็คือขอให้แจ้งมินก็คือมินก็จะจัดแต่งให้ตามที่ลูกค้าต้องการแบบนี้นะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตัวด้านหลัง
เดี๋ยวใจดีมาก
<laughs> พี่สมคิดเชียร์ใหญ่เลย
เออ ขอได้อย่างที่ต้องการ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์หลังนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวคาดเอวท้ายๆอันนี้พี่สมคิดก็ชอบมากเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่ามันเท่มากเมื่อกี้มินก็ถ่ายภาพนิ่งไว้แล้วแหละนะคะ ค่ะ ส่วนในเรื่องของ ด้านท้ายนะคะจะเป็นพวกนี้จะเป็นของเดิมอะค่ะอันนี้เราก็ยังให้พี่สมคิดกลับไปคืนนะคะเผื่อพี่สมคิดเบื่อไอ้ตัวกระจังหน้ามาแต่งเราก็จะมาใส่กระจังหน้าเดิมแบบนี้ก็ยังได้อันนี้เราก็คืนให้นะคะ ผมเราก็ให้เนาะค่ะ ค่ะ ก็หลักๆแล้วนะคะอันนี้ก็คือของแถมทุกอย่างนะคะเราให้ค่อนข้างครบนะคะให้กับพี่สมคิดหมดเลยแล้วก็วันนี้พี่สมคิดมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ก็ คือ ถูกใจครับ
<laughs>
ใช้บริการที่ศูนย์
ค่ะ
77เพชรเกษมเนี่ยครับ
ค่ะ
คือ ก็ เป็นลูกค้ามานานแล้ว
ได้เป็นลูกค้าของเราเองนะคะ
ครับครับครับ
ก็วันนี้
ครับ
มิ้นท์นะคะแล้วก็ทางบริษัทก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สมคิดมากๆนะคะที่เป็นลูกค้าเก่าของเราแล้วก็เป็นลูกค้าระดับ
ครับครับ
VIP เลยยังไงก็คือไม่เคยทิ้งฟอร์ดเพชรเกษม77เลยนะคะเหมาะกับเราถึงคันที่5แล้วนะคะต้องขอบพระคุณทั้งครอบครัวด้วยนะคะวันนี้ก็มากันทั้งครอบครัวไม่ได้มาแค่พี่สมคิดคนเดียวนะมากันทั้งครอบครัวเลยนะคะ มิ้นมากับอาจารย์ดลเดี๋ยวให้อาจารย์ดลแนะนำตัวนะคะว่าเขาทำอะไรอยู่ที่นี่นะคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับก็ผมชื่อดนนะครับหรือว่าหลายๆคนเรียกอาจารย์ดนนะครับเป็น Product Specialist นะครับที่
อืม
Ford VP Auto เพชรเกษม77
อืม
ครับ
อ๋อที่แบบว่าเวลามารับรถอ่ะก็จะแบบว่าคอยแนะนำการใช้งานต่างๆใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ต้องครับ
อ๋อนี่แหละถ้าหากว่าลูกค้ามาแล้วแบบปุ่มนี้ใช้ยังไงนะตรงนี้ใช้ยังไงนี่แหละค่ะอาจารย์ดนนี่แหละค่ะจะคอยแนะนำการใช้งานต่างๆใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็ทางนี้เรายังช่วยเลือกรถนะครับที่เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุดนะฮะแล้วก็
เออ อืม
เราจะพาลูกค้าเนี่ยไปทดลองขับนะครับรวมไปถึงนะครับขั้นตอนการ
อืม
เลือกอุปกรณ์ตกแต่งการใช้ฟีเจอร์ต่างๆนะครับลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ที่สุด
อืม
Exclusive ได้ที่นี่ที่ VP
โอ้ว้าว อืม
เพชรเกษม77ครับ
โอ้เอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาแล้วไม่เจอมิ้นอ่ะมิ้นขอฝากอาจารย์ดนดูแลเลยนะ
ได้
ถ้าถามว่าถามเรื่องสเปครถอ่ะ มิ้นจะขอฝากอาจารย์เลยนะแบบอาจารย์วันนี้มิ้นไม่อยู่นะเดี๋ยวอาจารย์อ่ะแนะนำลูกค้าให้หน่อยนะอย่างนี้นะคะลูกค้าไม่ต้องงงนะคะว่ามาแล้วไม่เห็นมิ้นเนาะมิ้นฝากอาจารย์นนท์ไว้แล้วกัน
ได้เลยครับ
แอบ <laughs> นะคะ
เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเราก็คือมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะครับ
อืม อืม
ก็ของเราตอนนี้จะมีเรื่องของรถ7ที่นั่งสุด exclusive อย่าง
อืม
Ford Everest นะครับแล้วก็รถกระบะนะครับใช้สำหรับการพาณิชย์ใช้สำหรับการท่องเที่ยวแบบแนว
อ่า อืม อืม
adventure อย่าง Ranger นะครับแล้วก็มี
อืม
รถกระบะสมรรถนะสูงอย่าง
อืม
FordRanger Raptor ด้วยครับ
เอ๊รู้สึกว่าฟอร์ดอ่ะเขาจะมีการรับประกันเครื่องยนต์ไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ดนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองให้อาจารย์ดนเล่าให้ฟังดีกว่า
ใช่ครับ การรับประกันเครื่องยนต์ สำหรับในเครื่อง 2.0 นะครับ
อืม
ทั้งเทอร์โบเดี่ยวและ bi-turbo นะครับ
อืม
ตัวนี้เกียร์ 10 speed ของเราจะรับประกันเครื่องยนต์ถึง 10 ปีนะครับหรือ 150,000 กิโลนะครับ
อุ้ยแต่ว่าแบบเคยมีกระแสข่าวอะค่ะอาจารย์แบบว่าขับไปแล้วแบบเครื่องมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาคุ้มครองจริงๆหรอเนี่ยมิ้นยังเจอลูกค้าเลยว่าคุณมิ้น มันเสียได้ไหมซ่อมได้ไหมไหนวันนี้ลองมาฟังจากปากอาจารย์ดนเลยดีกว่าว่าในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์อะยังไงบ้างเนาะ
ในเรื่องของความมั่นใจของลูกค้านะครับเรื่องของการรับประกัน 10 ปีหรือ
อืม
150,000 กิโลเนี่ยเรายังมีบริการ roadside นะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
อืม
24 ชั่วโมงนะครับ
อืม
และก็ในเรื่องของ warranty นะครับลูกค้า 2.0 นะครับไม่ต้องเป็นกังวลไปตั้งแต่ปี 2018 นะครับ 2019 2020 นะครับ
อืม
เรามีเรื่องของ warranty 10 ปีหรือ 150,000 กิโล
สุดยอดคุ้มมากอืม
นะครับ ใช่ เพราะนั้นใช้ด้วยความมั่นใจได้เลยนะครับแล้วก็มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
อะไรอ่ะ
ใน1ปีนะครับใน1ปี ที่เราใช้งานรถถ้าเกิดอะไรตัวไหนนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังเสียหายนะครับ
อือหือ
เราเปลี่ยนทันทีเราไม่ซ่อมนะครับ
โอ้เปลี่ยนให้เลยเหรอคะอาจารย์
เปลี่ยนให้เลยครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยนะฟอร์ดนี่คือเขาดูแลลูกค้าแบบ
ใช่
สุด นะคะคือเขาไม่ได้เอาไปซ่อมนะแต่เขาเปลี่ยน
ไม่ซ่อม เปลี่ยน
เฮ้ยใจถึงมากอ่ะยกนิ้วให้ฟอร์ดจริงๆค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยนะครับ
ฟังนี้อยากได้แล้วว่ะ
แถมนะครับศูนย์บริการของเรานะครับ Ford BP เพชรเกษม77นะครับเป็นศูนย์บริการที่ใหญ่รองรับรถได้มากกว่าวันละ20คันเลยนะครับ
อืม อืม มิ้นเห็นข้างหลังอ่ะโอ้โหรถเยอะมากสต็อกที่นี่แบบว่าลูกค้าอยากได้รุ่นไหนคะเรามีให้ทุกรุ่นค่ะ
ใช่ใช่
นะคะ
มีคือไม่มี
จอดอยู่เต็มร้านเลย <laughs> เดี๋ยววันหลังอ่ะพาไปดูทางสต็อกเนาะแต่เดี๋ยววันนี้เราไปดูเกี่ยวกับ
ใช่ใช่พร้อมออกเลย นะครับ
เดี๋ยวพาไปดูฝั่ง service ดีกว่าว่าเวลาลูกค้ามาที่เนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวพาไปดู
จะเป็นแบบไหนนะ
นะครับเราก็
ของเราอ่ะ
จะมีเซลล์คอยบริการ
ใช่จะมีทางเซลล์อ่ะอย่างวันนี้มีลูกค้ามาดูฝั่งนู้นนะคะ เราเปิดขายจริงนะคะเนาะมีลูกค้ามาดูรถทุกวันค่ะขายดีมากค่ะยอดขายอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะคะพี
ใช่ ยอด่ขายอยู่อันดับที่1ใน5ครับตอนนี้
ดอน ยไม่ได้เป็นรองใครนะคะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวพามาดูค่ะอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยแผนกรับรอง
ส่วนของแผนกรับรองนะครับของลูกค้า
เข้ามาค่ะ
มาเลย
อุ้ย อันนี้พอดีว่าเย็นแล้วแหละนะคะแล้วก็อาจจะมืดนิดนึงเนาะลูกค้าไปกันหมดแล้วนะคะอันนี้จะเป็นห้องรับรอง
เราก็จะมี ใช่มีบริการกาแฟสดด้วยนะครับ
ลูกค้า นี่ค่ะบริการกาแฟสดนะคะของเราดูแลลูกค้าถึงใจนะคะทุกอย่างค่ะค่าแรงก็ไม่แพงนะคะ
แล้วก็รถวันนี้
<laughs> อยากรู้ต้องเอารถเข้ามาที่ศูนย์ดู
ฟรีค่าแรง5 ครั้ง
อุ้ยสุดยอด
ถึงนะครับส่วนของเรื่อง เขาเรียกว่าแคมเปญเช็คระยะ
อืม
ที่เราสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับได้
อืม ค่ะ
ครับ
อุ้ยสุดยอดอ่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
มาค่ะ
เรารับเรื่องของ ที่ปรึกษาในการบริการนะครับเพราะนั้น
อืม เวลาลูกค้าเดินเข้ามาใช่ไหม
ใช่ นะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีพี่ๆนะครับมืออาชีพที่คอยรับลูกค้า
เออ ค่ะ คอยแนะนำนะคะ
นะครับ คือเขาเป็นที่ปรึกษาด้านบริการที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องของการ service นะครับการซ่อมบำรุงรถนะครับไขข้อสงสัยนะครับแล้วก็ยังมีผมผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ที่คอยตอบคำถามนะครับเรื่องของการใช้งานต่างๆด้วย
อือฮึ อืมเห็นไหมคะว่ามาที่นี่ครบจบที่เดียวทุกอย่างจองรถก็จองออนไลน์มาออกรถก็มาออกที่นี่เข้าศูนย์ก็เข้าที่นี่โอ้โหแบบดูสิคะข้างหลังแบบรถจอดแบบเหลือเกินนะคะ
ครบ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังสักนิดนึง
เฮ้ยไปได้เหรอคะพี่
ได้สักนิดนึง
ไปได้เหรอคะดูตรงนี้ก็พอมั้งเห็นไหมคะว่าแบบ
ใหญ่มาก
นี่ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็น ศูนย์ซ่อมของเรานะคะซ่อมเครื่องยนต์แล้วก็ด้านหลังถัดไปก็จะเป็นลานสต็อกแล้วก็แต่งรถนะคะอันนี้เราพามาให้ดูแบบว่าเห็นสดๆกันเลยทีเดียวแบบว่า
ใช่เรียวๆเลยครับ
แบบว่าเฮ้ยแบบมีอยู่จริงนะแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะนะเห็นไหมคะ
มั่นใจได้นะครับ
ใช่ โอเคเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในดีกว่านะคะ ทีนี้ก็พี่อาจารย์ดลมีอะไรจะเสริมอีกหรือเปล่าเอ่ย
ก็ หลักๆเลยนะครับเราจะ
อืม
เลือกรถที่ดีที่สุดให้คุณนะครับให้เหมาะกับคุณมากที่สุด
อืม อือฮึ
ทีนี้นะครับเรื่องของแคมเปญเราเชื่อว่าเราไม่แพ้ที่ใดแน่นอน
อ่า
นะครับ
แคมเปญเดี๋ยว Mint จะเล่าให้ฟังค่ะเชิญค่ะ <laughs> ส่วนในเรื่องของแคมเปญนะคะก็ ไม่ว่าลูกค้าจะสนใจรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นตัว Wildtrak นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแคปสูงหรือจะเป็นรุ่น Limited หรือจะเป็นตัว Raptor หรือ Everest นะคะตรงนี้เรามีแคมเปญแบบสุดเร้าใจนะคะดอกเบี้ย 0% ยาวนานถึง 72 เดือนก็มีแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกนะคะ
ใช่
หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแบบว่าเฮ้ยส่วนลดราคารถได้ไหมหรือว่าจะเลือกเป็น ส่วนลดเงินดาวน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีให้หมดนะคะและที่สำคัญค่ะลูกค้าหลายท่านนะคะซื้อตัวเจ้าตัว Wildtrak ไปเน้นแต่งเต็มอยู่แล้วหรือจะเป็นรุ่น XLT ที่ขายดีสุดๆนะคะตรงนี้เราจะมีทั้งชุดแต่งในเรื่องของ F150 F150 Spider นะคะ มีชุดแต่ง Hammer และอีกรุ่นอื่นๆที่แบบว่ามิ้นก็พูดวันนี้ไม่หมดหรอกมันเยอะจริง ๆนะคะ อันนี้มาออกรถกับมิ้นได้เลยนะคะ ที่นี่พบกับมิ้นตัวเป็นๆนะคะ แล้วก็พบกับอาจารย์ดนนะคะ Product Specialist ได้เลยนะคะ วันมารับรถมารับกับมิ้นไปจอง อย่าไปจองที่อื่นนะคะ มาจองกับมิ้น <laughs> นะคะแคมเปญดีเร้าใจ
ขอขายของนิดนึง
โอเค วันนี้มิ้นกับอาจารย์โดนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี